งั้นเรามาทำความรู้จักกับทีมและนักขับกันเถอะค่ะ ตอนนี้มีกี่ทีมเหรอคะพี่
ปี สองพันยี่สิบห้า เรามี สิบ ทีม แต่ละทีมมีนักขับ สอง คน รวม ยี่สิบ คนที่ดีที่สุดในโลก
ไม่น้อยไปเหรอคะ แค่ ยี่สิบ คนบนโลกใบนี้
นี่แหละที่ทำให้พิเศษ จินตนาการดูซิ ในโลกที่มีคน เจ็ดพัน ล้านคน มีแค่ ยี่สิบ คนที่ได้ขับรถ F one
ว้าว งั้นเขาต้องเก่งขนาดไหนกันแน่เนอะ แล้วมีทีมไหนที่เราควรจับตาบ้างคะ
เริ่มจากนักที่เก่งที่สุดกันเลย กับ Max Verstappen นักขับชาวดัชจาก Red Bull Racing ที่กำลังครองโลกเบอร์หนึ่งอยู่ตอนนี้
อ๋อ ได้ยินชื่อนี้บ่อยๆเลย แล้วมีใครแข่งขันกับเขาได้บ้างเหรอคะ
ทีมแมคลาเรนมีแลนโด นอริส กับออสการ์ ปิอาสตรี ที่กำลังขับเคี่ยวกันเอง เพื่อแย่งชิงตำแหน่งแชมป์โลกสมัยแรกของทั้งคู่ นักขับในตำนาน เจ็ด สมัยแชมป์โลกอย่างลูอิส แฮมิลตัน ที่เพิ่งย้ายมาอยู่กับเฟอร์รารี่ ทีมแดงสีเลือดนกที่แฟน ๆ เรียกว่าทิโฟซี่ รักกันแบบบ้าคลั่ง
ชื่อ Ferrari ฟังแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาเลยค่ะ แล้วมีทีมอื่นที่น่าสนใจไหมคะ
ทีม Mercedes ทีมที่กำลังกลับมาแกร่ง อัลพาย ทีมของฝรั่งเศส ทีมวิลเลียมส์ที่มีนักขับสัญชาติไทย อย่างอเล็กซานเดอร์ อัลบอน อังสุสิงห์ แล้วก็ทีมแอสตันมาติน ทีมสีเขียวสวยงาม ทีม Racing Bulls ทีม Haas แล้วก็ทีม Stake F one อีกครับ